ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่บ้านสวนตัวมันหานะครับอยู่กับครูอามแล้วก็ อ่าพี่อัดครับวันนี้มาทำอะไรครับครูอาม
ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับมีเมนูเด็ดนะครับที่จะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมได้เห็นกันนะครับวันนี้เราจะมาต้ม นะครับแซ่บปลาโดครับผมอ่า
ไปชะโด
นะครับปลาโดหรือปลาชะโดเรานะครับก็มีได้มาสองตัวนะครับผมตัวละประมาณเฉลี่ยๆกิโลกว่านะครับสองตัวนะครับ
สองโลไหม
ตัวตัวละสองโลครับ <laughs> ทีมงานบอกมาตัวละสองโลครับวันนี้ ก็มาดูกันนะครับนี่ครับตัวที่ยังไม่ได้ทำครับ
ปาก
ว้าวครับไหนใส่ได้เลยอันนี้เป็นพริกขี้หนูใช่ไหมป้า ขี้หนูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ จี๊ดแต่แจ๋วนะครับความเผ็ดไม่เคยปราณีใคร นะครับ เผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยครับ โขลกครับเอาแบบพอประมาณนะครับผม
ละเอียดไหม
ไม่ต้องละเอียดมากครับให้เหลือเม็ดบ้างก็ดีครับ จิ้วแต่แจ๋วมากเลย
สี่สามครับผม
ครับหลังจากที่เราตำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำเครื่องนะครับใส่ลงไปต้มในน้ำร้อนที่เราได้เตรียมไว้เลยนะครับผม อ่า ครับ
แค่ว่าบ่มาบ่
ครับ อ่า ครับ
ทีมงาน
ครับผม
ครับจากนั้นนะครับเราก็เตรียมนะครับ มะขามหอมกระเทียมนะครับข่านะครับลงไปนะครับในเครื่องของเรา ใส่ลงไปเลยครับ มะขามเป็นหน่วยเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเปรี้ยวนะครับ ข่าเหลืองครับของแท้เราปลูกเองครับ ผลิตจากมือตะไคร้ครับ หอมครับ
ใส่บักขาม
หอมนี้อาจจะไม่หอมเท่าแก้มผมก็ได้นะครับอ่า
ขายของเลยวะนี่
โอ้
โอ้
คิวยังว่าเมื่อกี้
คือพอดี
คิวบักพริกป่ะ
ทีนี้มันเริ่มหอมขึ้นมาแล้วนะครับผม อ่าหลังจากที่เรานำวัตถุดิบเราลงไป อ่าโอเคครับผมดูได้เลยครับ น้ำกำลังเดือดนะครับเริ่มหอมแล้ว
พี่อาร์ตครับเอาเฮาเฮาฟาดเบ็ดนี่เขาใส่เวลาโดนบ่ครับมื้อนี้ที่ได้ปลามานะ
ประมาณชั่วโมงกว่าครับ
ชั่วโมงกว่าเบ็ดจากหลังนอตัวนี้
หลังเดียวครับ
หลังเดียวก็ใส่ไปแล้วสองชั่วโมงนะครับ
ครับ
แล้วมีเหยื่อขายอยู่บ่ครับ
บ่มีครับบ่มีบ่มีท่านเฮ็ดครับ
โชว์เบ็ดหน่อยสิโชว์เบ็ดหน่อยสิอุปกรณ์ตกปลา
ตกใจ ตกใจตกใจเบ็ด
นะครับ จากนั้นนะครับก็ใบมะขามครับไปเลย ใบมะขามบ้านนะครับ เปรี้ยวส้มจี๊ดนะครับ อ่า ต่อไป เอ๊ะป่าคลิปนี้จะรอดหรือจะร่วงครับป่า
ผมมองไปแล้ว
มันต้องกุ้งสิ
ฮะ
ยันเปียกอ๋อเดี๋ยวจะใส่กัน
แล้วใส่ใส่ครับน้ำเดือดแล้วครับเราก็จะนำนะครับปลาชะโดที่เราเตรียมไว้นะครับลงเลยนะครับเป็นตอนนะครับ
ถ้าพี่อยู่ใน ถังนั้น
ครับเราสะอาดแน่นอนครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ นะครับใส่เลยนะครับ ห้ามไปคนนะครับเวลาใส่เสร็จนะครับมันจะคาวนะครับตัวนี้เป็น
โอ้แอมเอารถเก๋งมา
อ่านะครับ พ่อแม่เขาบอกมาอย่างนี้ครับ อ่าครับ ใส่ไปเลยนะครับผม ค่อยๆวางหาช่อง ตัวละสองกิโลนะครับผมตัวนี้เน้นนะครับสองกิโล
ต้มอีกนานไหมทีนี้
ครับก็
ไม่นานเนื้อปลาเนาะ
ดู ไม่นานครับเนื้อปลาไม่ค่อยนาน
ผม
ครับ ดูนะครับหลังจากที่เราต้มได้สักพักหนึ่งนะครับเนื้อแป๊บเดียวนะครับเริ่มสุกเราก็จะมาปรุงด้วยผงนัวนะครับผงนัวคือรสดีนะครับ เอ้ยไม่ใช่
ผงชูรส
คือรสอ่า
ใส่ยังกระแสบเนาะ
ครับใส่มากอร่อยมากใส่มาก
บ่ใส่แต่มาเขาแล้วเนาะ
อร่อยมากครับ
เออ เออเดี๋ยวมันผงปรุงรส
ครับ ต่อไปก็
ใส่แต่มาเขาแล้ว
โอ้
น้ำปลาแพรปลาร้อยเปอร์เซ็นต์สี่สิบดีกรีครับ
มาเขาก็ใส่
ใส่ลงไป
ไม่ตวงเลยบ่
ไม่ตวงใส่ความชำนาญครับ
โอ้ยโทษไม่มีผัก
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งครับ
โอเคนะครับ
พี่อาจพี่อาจคิดในใจเลยโอ้ได้กินมันโค
กินได้กินกินไม่ได้ก็เททิ้งครับ
หอม ครับ หอมมากเลยเหรอ เนี่ยไปฟันมานานไหมเปลือบอกชาจัง
ตอนที่สามตัว
โอ้มีได้ตัวนี้มีคนจะคนมันจะมันจะเละ
นั่นนี่
ใช่เขาโพสต์โพสต์รูปแต่เช้านู่น
ชิมเลยไหม นี่นะ
อย่าคนอย่าคนจะเละ
บอกเห็นอยู่กันนึกว่า
ชิมเลยตักชิมเลยเออมันเดือดอยู่
เดี๋ยวที่หาจิ้มอยู่แม่ ยกออกแม่ยกออก ยกออกแม่ยกออก
จะชิมดูนะครับผม
อ้าว
เธอไปตัดผักให้หน่อยดิ
มืออร่อยว่ะ
ไฟ
เอออร่อยใช่ไหม
อืม
ไฟ
ป้า
จ้า
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดอร่อยเลย
อร่อยอร่อย
อ่าความชิมต้มปลาหน่อย
สุดยอดเลย นัวอีเดีย
โอ้โหสิบกหนากินเขาเลยว่ะ
ป้าสุดยอดเลย หอมอร่อยมากเลย
ชิมต้มปลานะครับ
ครั้งแรกจริงๆพี่อันนี่ ที่ได้กินปลาโดน ครั้งแรก
ไปดู
ในชีวิตเลย
เป็นไงรสชาติ
อัดมาสองตัวว่ะ
เนื้อก็แน่นอยู่นะ
ตัวละตัวละบาท
แน่นอยู่ใช่ไหม
แน่นครับแน่น
ตัวละสองร้อย
เขาบอกว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าปลาช่อน
มันสองกิโลกว่าไง ตัวละสองกิโลกว่า
ไม่ใช่ครับ
ต่างกันไหม
อยู่ที่ ไม่มันอยู่ที่คนทำ
อืม
อร่อย แน่นแน่นดีแน่นดี
หอดกับเขาแล้วคือ เนื้อมันขาวเหมือนเนื้อ
ถ้าแม่นเขาเอาปลาดุกหน่อยไปตีตอน
เนื้อมันขาวเหมือนเนื้อปลาบูนะพี่อามเนื้อมันขาวเหมือนเนื้อปลาบู
หืม ครับ
เนื้อเดียวกันกับปลาบู
เขาบอกว่ามันเอามาต้มอะไรไม่ค่อยอร่อยเหมือนปลาช่อนอามก็เลยอยากลองดูว่ามันใช่หรือเปล่านะ
แสบแสบกับปลาคอด้วย
อืม
นั่นบอก
เนื้อแน่นดีกว่า
ปลาช่อนกับ ปลาโดมันต่างกันยังไง
ติดสบู่เนี่ย
ครับผมบางทีนะครับกินได้เบิดทุกอย่างท่าน
อ่ะ <laughs>
ครับ
เอาผสม
โอเคนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไร่แจ็คสามัญชน channel
ครับ กับช่องครูอาร์ม
นะครับ
channel
และช่องช่องความ channel ครับผมสำหรับคืนนี้ขอบคุณครับ
ไปแล้วครับ